สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่ฮอนด้านัดพบบางใหญ่สาขาสี่แยกบางปูนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับไม่เกิน 350 cc สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับช่องอธิบายช่องคอมเมนต์เบอร์โทรศัพท์ ID ไลน์อันเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆมาได้เลยสนใจรุ่นไหนเดี๋ยวส่งตารางราคาให้นะครับโอเควันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว PCX สีเทาแลมโบนะฮะที่หลายคนตามหาอยู่นะแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะมากว่าพี่ต้าครับคุณต้าครับเมื่อไหร่จะมีปี 2024 เข้ามา <laughs> ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าตอบตรงเลยนะครับ <laughs> แต่ที่แน่ๆก็คือเรื่องของตัวที่เป็น ABS เนี่ยสีเทาผมว่าก็ยังน่าจะมีอยู่นะครับอันนี้คาดการณ์นะแต่อาจจะมีเปลี่ยนสีอะไรนิดหน่อยนะครับก็ว่ากันไปนะแต่ เรื่องของตัวที่เป็นตัวที่เป็นตัว standard นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวสีน้ำเงินก็คงจะต้องยกเลิกนะที่เป็นตัวเบรกธรรมดาคอมไบเบรกนะฮะก็ต้องใส่ระบบเบรก ABS เข้ามาเนื่องด้วยว่ากฎหมายนะฮะ มีเข้ามาว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์ที่ ตั้งแต่รุ่น 150 cc ขึ้นไปนะครับจะต้องใส่ระบบเบรก ABS เข้ามานะครับอันนี้คือกฎหมายมาบังคับเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าระบบเบรก ABS ก็ป้องกันการล็อกของล้อนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีแหละแต่เรื่องของราคาค่าตัวอาจจะต้องมีการปรับขึ้นบ้างนะครับอันนี้คือข้อเสียเลยเรื่องของราคาอันนี้คือสำคัญนะครับ โอเคคุณใส่ระบบเบรก ABS มาให้มาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ราคาเนี่ยฮะ นะฮะก็อย่าสูงมากแล้วกันนะครับ อาจจะมีสีเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะเนื่องด้วยว่ายกเลิกตัว standard ไปนะครับอาจจะเพิ่มสีเข้ามาแล้วก็เป็นระบบเบรก ABS ทั้งหมดนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับก็รอดูหน่อยแล้วกันนะครับแต่เชื่อว่านะฮะสีเทานี่ก็ยังเป็นยอดนิยมอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นกระแสนะสีนี้ฮะหลายๆค่ายหรือว่าแม้กระทั่งนะฮะตัวของ Honda นะฮะหลายๆรุ่นนะครับเอามาทำเป็นสีเทาแลมโบนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว PCX เลยนะฮะ Forza นะครับแล้วก็ ADV นะครับ แล้วก็จะมีADV 160 ADV 350 นะครับค่อนข้างที่จะใส่มาค่อนข้างเยอะที่เป็นสีเทาแลมโบนะครับก็สวยๆแหละเพราะทุกคนชอบนะครับ รุ่นนี้นะฮะ PCX เนี่ยคือเขาทำออกมาดีคือหนึ่งมันเป็นล้อทองด้วยไงนะฮะเป็นระบบเบรก ABS หน้าอยู่แล้วเป็นดิสเบรกหลังนะครับสีเทาแลมโบนี่ลงตัวมากนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ขายดีแต่ผมก็ไม่น่าเชื่อนะฮะตอนเดือนนี้ผมได้รับรถมาค่อนข้างเยอะแหละนะแล้วก็ทั้ง3คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับนะ จิ้มลิงก์มาได้เลยนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะครับสนใจตารางราคาที่ส่งให้นะครับ ก็สวยดีฮะตามสไตล์ของ PCX เลยครับอ่ะเปิดเบาะขึ้นมานะฮะก็จุของได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับรถรุ่นนี้ ของตัว PCX 160 ADV 160 นะฮะเบาะก็ใกล้ๆกันนะครับความจุ นะแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันของ PCX ก็อยู่ที่ 52.6 กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าประหยัด นะครับใน gen ของเครื่อง 160 cc นะฮะเป็นกุญแจ keyless ระบบไมล์เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็ มีช่องเสียบชาร์จโทรศัพท์อันนี้ต้องมีนะที่เป็นรถออโต้นะครับแต่รุ่นนี้จะเป็น Type C นะครับ ถังน้ำมันเปิดด้านหน้านะครับกุญแจ keyless นะครับโช้คหลังเป็นโช้คคู่โช้คหลังเป็นโช้คคู่ล้อเป็นสีทองนะครับถ้ามีตัว ABS เนี่ยนะฮะ ABS ด้านหน้าแต่ดิสเบรกหลังก็เป็นดิสเบรกธรรมดานะครับนะจะไม่มีดัมเบรกหลังแล้วก็จะคงจะเป็นดิสแหละนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอาจจะใส่แบบ ดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหน้าเป็น ABS นะครับแล้วก็ ใส่ตัวด้ามหลังมาก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Honda เขาจะปรับเปลี่ยนยังไงเนื่องด้วยว่าอาจจะไม่ให้ราคาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะฮะมาอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมก็อยากให้เป็นดิสหน้าหลังแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่ได้แรงเป็นหน้าหลังก็ไม่ว่ากันแต่ใส่ ABS เข้ามานะฮะราคาก็คงเดิมอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะดีกว่ากลุ่มลูกค้านะครับที่เขาชอบ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมก็คาดการไว้นะครับว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับทำอะไรออกมาก็ ราคาสุดท็อปหน่อยอะ <laughs> บางคนว่าเอ้ยก็คุณเป็นคนตั้งราคาเองนู่นเนี่ยนั่นเปล่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างฮะ เขาเรียกว่า ซื้อมาขายไปนะฮะการลงทุนก็ต้อง คือ ร้านก็อยากได้กำไรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เรื่องของรถนะที่มันเป็นยอดนิยมมันก็คงจะเป็นโอกาสของร้านนะพูดกันตรงๆนะผมไม่ได้เฟกหรอกนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ไปแบกรับรถ อย่างตัวที่มันขายยากๆอ่ะนะครับมันมีหลายรุ่นนะ Honda ไม่ได้ขายดีทุกรุ่นนะครับผมแจ้งก่อนนะครับตัวไหนเป็นยอดนิยมอาจจะมีราคาปรับขึ้นบ้างนะครับอย่าดราม่านะฮะอย่าดราม่านะ เพราะผมเชื่อว่าผมก็ได้แพงที่สุดหรอกนะครับ ราคาของร้านผมเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่า พูดกันเรื่องของราคาค่าตัวเนี่ยแม่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจริงๆแล้วผมก็อยากบอกเรื่องของราคานะ แต่ผมก็ไม่สบายใจนะครับในเรื่องของ ราคาเนี่ยพอพูดทีไรเนี่ยทุกคนก็ดราม่าว่าเฮ้ยคุณราคาคุณนะขายแพงร้านคุณนะแพงนู่นนี่นั่นจริงๆเรามองในแง่ดีครับผมกล้าบอกราคาท่านอาจจะแบบเฟดตัวออกก็ได้ว่าเฮ้ย ร้านมึงแพงกันไปวะ เอาพูดหยาบๆนะขอโทษนะร้านมึงแพงว่ะกูไปขอเช็คร้านอื่นก่อน เห็นไหมฮะมันมีข้อดีตรงที่ว่าผมบอกราคาก่อนท่านจะได้ไปเช็คราคาถ้าเกิดว่าท่านเจอราคาร้านที่ถูกกว่าที่ท่านซื้อได้เลยนะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเกิดผมไม่บอกราคาท่านวิ่งมาหาปุ๊บผมแจ้งปุ๊บโอ้โห แพงว่ะมาก็ไกลนู่นนี่นั่นเห็นไหมฮะ ผมกล้าบอกราคาผมก็อยากให้ท่านได้เช็คราคาหลายๆที่นะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับท่านจะคอมเมนต์ว่าเฮ้ยแพงเกินไปนู่นเนี่ยนะผมไม่ได้ว่าท่านหรอกท่านคอมเมนต์ได้เลยคิดเห็นอย่างไรพิมพ์ได้เลยผมบอกว่าอยากให้ท่านเช็คหลายๆที่จะได้คุ้มค่า กับเงินของท่านที่จะต้องมาซื้อรถสักคันหนึ่งแนวมันไม่ได้บาทสองบาทเนาะนะครับผมขายด้วยความบริสุทธิ์ใจครับผมไม่อยากมีปัญหาลูกค้าหรอกนะขายก็คือมันจบกันคุยกันปุ๊บรับรถก็อยากให้สบายใจทั้งคู่นะครับ ผมอาจจะ แพงแต่ไม่ได้แพงที่สุดนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ถูกที่สุดนะครับแต่เชื่อว่ามันมีร้านถูกมันมีร้านแพงนะครับถ้าเกิดว่าเจอที่แพงกว่าผมนะฮะไม่ผมดูแลได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอร้านถูกผมก็สามารถซื้อได้อันนี้คุยกันตรงไปตรงมานะครับโอเคเข้าเรื่องของราคาแล้วผมแจ้งเลยดีกว่านะครับตัวที่เป็นตัว ABS เนี่ยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 12,500 บาทนะที่ผมขายอยู่ราคานี้รวมจดทะเบียนพรบให้เอารถออกได้เลยถ้าเป็นเงินผ่อนนะครับก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับนะก็บัตรประชาชนมายื่นได้เลยนะครับ ไฟแนนซ์อนุมัติฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทนะเนื่องด้วยว่าประกันรถหายจดทะเบียนพรบก็รวมไปในค่างวดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใช้ยอดกู้ของไฟแนนซ์แต่ไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเราก็เอาหลักความเป็นจริงแหละว่ามีค่าจ่ายอะไรบ้างนะครับ โอเคใครที่สนใจนะครับตารางราคาใส่ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับทีนี้เรื่องของการติดแบ็คลิสต์ เรื่องการติดแบ็คลิสต์บางคนบอกว่าผมติดแบ็คลิสต์ โดยที่คืนรถไป นะครับผมไม่ได้ปล่อยยึดนะครับผมคืนรถอันหลักการในวันนะฮะนะคืนรถกับปล่อยยึดก็คืออันเดียวกันแหละ นะครับ แบบนี้นะครับไฟแนนซ์ อาจจะคืนประมาณสัก 2-3 เดือนปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีประวัติมันยังขึ้นบูโรอยู่เวลาเรามาออกรถแบบนี้ออกได้ไหมนะเป็นคำถามที่เยอะมากนะฮะคำถามนี้ พูดตรงๆนะฮะยากมาก นะครับเพราะว่าเราปล่อยรถยึดแล้ว เขาไฟแนนซ์เขามองว่าคุณไม่ได้มีความรับผิดชอบในเรื่องของการผ่อนส่งถ้าเกิดว่าคุณมาออกคันใหม่ผมก็คงอนุมัติให้คุณไม่ได้นะครับเพราะว่าหลักการไฟแนนซ์ทุกวันนี้ยากมากผมก็เหนื่อยผมก็อยากขายนะครับ ทีนี้จะหาทางออกได้ยังไงนะจากที่ประสบการณ์นะฮะอาจจะต้องมีเงินดาวน์นะแต่การปล่อยรถยึดอาจจะประมาณ5 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยครับแต่ก็ต้องมีเงินดาวน์มาเพื่อมาแลกเพื่อลด ราคารถลงต่ำลงนะอย่างสมมติอย่าง PCX แบบนี้นะครับ เราอาจจะดาวน์ประมาณสัก 20% 30% แล้วแต่ไฟแนนซ์พิจารณาถ้าเกิดพิจารณาว่าโอเคคุณปล่อยรถที่ประมาณ5 ปีแต่คันนั้นที่คุณปล่อยไปเนี่ยนะครับคุณผ่อนประมาณครึ่งนึงผมยังพออนุมัติให้คุณได้นะแต่คุณต้องดาวน์ประมาณ 5% 10% 20% อันนี้ขึ้นอยู่ไฟแนนซ์นะผมไม่สามารถตัดสินใจได้ จากที่เคยทำเคสนะครับไฟแนนซ์บอกว่าผมอนุมัติให้คุณได้ แต่คุณต้องมีเงินดาวน์เพื่อให้ราคารถมันถูกลงคุณจะได้ผ่อนไหวแล้วก็ผ่อนให้จบงวดนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ไฟแนนซ์เขาจะรับพิจารณานะครับแต่ถ้าคันนั้นที่คุณติดประวัตินะฮะอาจจะ ขับไปประมาณ 2-3 เดือนแล้วปล่อยรถยึด ไม่จ่ายเลยไม่ผ่อนเลยหรือผ่อนงวด2งวดอันนี้ยากมากเพราะว่าคุณไม่ได้มีความรับผิดชอบในการผ่อนส่ง นะครับประวัติก็ไม่ดีนะอันนี้ไฟแนนซ์ไม่รับพิจารณาเลยนะครับต่อให้มีเงินดาวน์เขาก็ไม่เอาอันนี้คุยตรงๆตรงไปตรงมาไม่ขายฝันนะครับไอ้ประเภทที่โฆษณาบอกว่าติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะครับใช้บัตรอย่างเดียวนะครับ ช่วยทุกคันดันดูเคสนะฮะ บอกตรงฮะชิบหายฮะ เพราะว่าไปยื่นปุ๊บก็ไม่ผ่านนะฮะ ติดนู่นนี่นั่นใช้ข้ออ้างต่างๆนานาสุดท้ายฮะประวัติคุณเสียช้ำเข้าไปอีก นะครับ นะ มันจะเป็นแบบนั้นไปนะครับ ติดแท็กซิ่งแท็กหนึ่งแท็กสองแท็กซิ่งคืออะไรคุณไปยื่นมาหลายๆที่แล้วคุณออกไม่ได้นะครับแบบนี้มายื่นร้านนี้ร้านหนึ่งนะอีกร้านแรกนะครับ ไม่ผ่านร้านสองไม่ผ่านร้านสามไม่มีทางผ่านครับไปเรียกว่าติดแท็กซิ่ง นะครับ ที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าคุณไปยื่นแท็กแรกมายื่นร้านแรกมาแล้วไปยื่นร้านที่สองผมโดยที่คุณไม่ติดประวัติอะไรแต่คุณไม่บอกไม่หมดอย่างเงี้ยอันนี้ สิ่งสำคัญต้องบอกให้ครบนะฮะผมไปยื่นร้านนี้มานะเขาไม่มีรถให้ผมอ่ะ แบบนี้พอฟังนะไฟแนนซ์ก็รับพิจารณา ได้ว่าผมไปยื่นร้านนี้มานะเขาโอ้โหเขาเก็บเงินดาวผมเยอะมากเลยอ่ะผมไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยไฟแนนซ์ก็พอฟังพอรับพิจารณาได้นะครับแต่ประเภทที่บอกไม่หมดเนี่ยโอ้ยผมไม่ได้ยื่น อันนี้เรียบร้อยครับไฟแนนซ์ก็ไม่อนุมัตินะครับ แสดงว่าคุณไม่ได้จริงใจคุณไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรฮะ คุณมาหลอกเขาอะนะครับเพราะเช็คบูโรไปมันก็เจออันนี้พูดตรงไปตรงมานะฮะหลักการขายหลักการของไฟแนนซ์มันเป็นแบบนี้จริงๆบางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกันนู่นนี่นั่นไม่ใช่ฮะเราไม่อยากจะเป็นเจ้าของไฟแนนซ์กับไฟแนนซ์เขาพิจารณาผมเลยอยากขายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วผมก็ดันจริงนะครับแต่ไฟแนนซ์ก็บอกว่าไม่ไหวครับพี่ต้า เราก็ต้องตามเขาฮะเราดันก็ไม่ได้ นะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังบางคนบอกว่าพูดอะไรเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลย โอเคฮะถ้าคนจะซื้อเงินสดฮะผมไม่อยากฟังเรื่องนี้ฮะแต่ถ้าเกิดว่าคนซื้อเงินผ่อนเนี่ยครับ เขาจะเข้าใจเขาจะ get นะครับก็ถือว่าเป็นความรู้แล้วกันนะครับ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะพูดคุยนะครับ กับพี่ๆเพื่อนนะฮะบางคนก็สอบถามมาเพราะว่าคนติดแบล็คลิสต์เยอะมากนะครับผมก็อยากทำคลิปให้ความรู้นะครับก่อนหน้านี้ผมเคยทำนะครับไม่ได้หลับได้นอนนะโทรหาทั้งวันทั้งคืน <laughs> ผมก็เลยลบคลิปนั้นออกไปนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับก็เป็นความรู้แล้วกันเชื่อว่านะฮะหลายๆท่านหลายๆช่องก็ทำมาแล้วแหละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ก็ปรึกษาได้นะครับก็ไลน์มานะครับติดอะไรว่าไงผมก็พูดตรงไปตรงมาได้ไม่ได้ว่าเลยนะครับแต่ไม่ต้องแบบโลกสวยฮะ ขายฝันอย่างนี้ไม่ไหวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะมาบ่นให้ฟัง <laughs> สวัสดีครับที่ดูคลิปจนจบนะฮะสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ